ข้าวมื้อเย็นวันนี้นะคะ ผักต้มพริกปลาทูค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ มียำปลากระป๋องนะคะ แล้วก็ผัดผักบุ้งไฟแดงด้วยนะคะทุกคน อร่อยมากเลยค่ะ แบบนี้จะผอมยังไงเนาะ ผักต้มของเรานะคะ ก็จะมีผักหวาน มาผักบุ้งนะคะ มะเขือ แล้วก็ผักกวางตุ้งนะคะ เป็นพริกปลาทูนะคะ อร่อย กินข้าวไม่เยอะนะ ข้าวสองช้อน แต่ที่เหลือมีแต่ผักทั้งนั้นเลย อร่อยมากค่ะทุกคน จะผอมยังไงได้เนาะ ผัดผักบุ้งนะคะ ไม่ได้ใส่อะไรนะ ใส่แต่ผักบุ้งกับเครื่องนะคะ แล้วก็ยำปลากระป๋องนะคะ ไม่ได้กินนานก็จะอร่อยหน่อยนะคะ ยำปลาป๋องนี่กินกับแตงกวานะคะ อร่อยมากค่ะ อ๋อ แซ่บหลายเด้อ มานะคะ มากินข้าวด้วยกัน แซ่บอีหลีค่ะ พู้นนะ ผักเน้นๆ ผักเต็มๆ เลยนะคะทุกคน แซ่บอีหลี อีหลี อีหลี จะลดยังไงได้เนาะ กับข้าวอร่อยอะ่ะ เป็นคนชอบกินผักบุ้งนะคะ จะแกง จะผัด จะต้มยังไงก็ให้มีผักบุ้ง มาค่ะ อร่อย